สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ในวันนี้จะได้นำเอา บท อ่านจากบทเทศน์โดยนักบุญแบร์นาร์ดอธิการนะครับในหัวข้อบอกว่าการแสวงหาปรีชาญาณนะเรา เข้าใจคำว่าปรีชาญาณแล้วคงไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับท่านนักบุญ แบร์นาร์ดนั้นก็บอกไว้ดังนี้ก็บอกจงแสวงหาปรีชาญาณในเมื่อยัง จะพบได้ จงเรียกหาปรีชาญาณเมื่ออยู่ใกล้ ท่านอยากจะทราบไหมว่าปรีชาญาณอยู่ใกล้แค่นี้ คำว่าอยู่ใกล้ท่านในใจท่านและบนริมฝีปากของท่าน หมายถึงท่านแสวงหาอย่างจริงใจในเมื่อท่านมีปรีชาญาณอยู่ในจิตใจความฉลาดรอบคอบจะหลั่งมาจากริมฝีปากของท่าน แต่จงระวัง อย่าให้ความฉลาดรอบคอบไหลจากริมฝีปากของท่านแต่อย่าให้ไหลออกไปหรืออย่าให้ท่านสำรอกออกไป ถ้าท่านได้มาซึ่งปรีชาญาณก็เท่ากับท่านได้น้ำผึ้ง แต่ท่านจงอย่ารับประทานเข้าไปมากนัก จะทำให้อิ่มเกินไปและสำรอกออกมาจงรับประทานเพื่อให้ท่านหิวอยู่เสมอปรีชาญาณกล่าวว่า ใครรับประทานเราและ จะหิวอยู่เสมออย่าคิดว่าท่านมีปรีชาญาณมากกว่า เกินไป อย่ารับประทานเข้าไปมากนักเกรงว่าท่านจะสำรอกออกมา ถ้าท่านทำดังนี้ปรีชาญาณที่ท่านมีก็จะถูกยกเอาไปเสียเพราะท่านจะเลิกแสวงหา ขณะเมื่อปรีชาญาณอยู่ใกล้และเมื่อพบได้จงแสวงหาและขอความช่วยเหลือจากปรีชาญาณ โซโลมอนกล่าวว่า ผู้ที่รับประทานน้ำผึ้งมากไปให้ผลร้ายแก่ตนเองเช่นเดียวกันกับผู้ที่แสวงหาเกียรติมงคลให้ตนเอง จะต้องถูกทับถมด้วยเกียรติมงคลนั้น เป็นบุญของบุคคลที่ได้พบปรีชาญาณ ยังเป็นบุญยิ่งกว่าอีกแก่บุคคลที่เจริญชีวิตในปรีชาญาณเพราะเขาจะได้เห็นผลมากมายมีอยู่สามทางที่ปรีชาญาณหรือความฉลาดรอบคอบเกิดผลอุดมในท่านถ้าท่านสารภาพความผิดของท่าน ถ้าท่านถวายการขอบคุณและสรรเสริญและถ้าคำพูดของท่านเป็นแบบอย่างดี มนุษย์เชื่อด้วยจิตใจดังนี้แหละเขาจึงชอบธรรม เขายอมรับด้วยริมฝีปากของเขาเช่นนี้แหละเขาได้รอดบุรุษผู้ชอบธรรมเริ่มสุนทรพจน์ของเขาโดยกล่าวโทษตัวเอง ขั้นต่อไปเขาถวายพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเจ้าและขั้นที่สาม ถ้าเขาเปี่ยมด้วยปรีชาญาณเขาก็จะเป็นที่ประทับใจของเพื่อนบ้านครับ นักบุญแบรนาร์ดพูดถึงปรีชาญาณก็เปรียบ ฟังดูแล้วเราก็รู้ว่าปรีชาญาณนั้นก็เปรียบเหมือนกับ คนเลยพูดเหมือนกับเป็นเป็นบุคคลเลยนะจริงแล้วก็ปรีชาญาณก็คือจะพูดง่ายๆก็คือเป็นพระเป็นเจ้านั่นแหละเป็นพระเป็นเจ้าเป็น ที่พระองค์ ดลจิตดลใจที่พระองค์ทำให้เรารู้จัก มีมโนธรรมที่ ถูกต้องมีธรรมเที่ยงเที่ยงตรงตัดสินสิ่งผิดสิ่งถูกอะไรต่างๆได้นั่นคือปรีชาญาณ เพราะฉะนั้นคำว่าปรีชาญาณ นั้นนะ จึง ต้องมองต้องคิดลำพึงคำนึงถึง ความรักของพระเป็นเจ้าที่พระองค์มีต่อเรา ที่พระองค์ประทาน สิ่งนี้แก่เรา เราอยู่ใกล้ๆแล้วแล้วเราก็ต้องแสวงหาแล้วเราก็ต้อง พบและเราก็ต้องนำเอาปรีชาญาณนั้นมา ปฏิบัติในชีวิตเพราะฉะนั้นเอา ความรู้หรือว่าความรักหรือว่าสิ่งที่เราได้รับการดลใจจากพระเป็นเจ้าให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนที่ มีความ ดีมีคุณธรรมมีศีลธรรมก็ทำ สิ่งนั้นอย่างเต็มที่ ถ้าท่านกำลังแสวงหาปรีชาญาณก็จงแสวงหาแล้วก็พบแล้วก็ไม่ต้อง โลภมาก พระเป็นเจ้าให้เราทำสิ่งนี้แค่นี้เราก็ยินดีกระทำตามนั้นไม่ใช่โอ้อยากจะยิ่งใหญ่อยากจะอะไรต่างๆแล้วก็ มีความโลภจนเกินไปในนี้นักบุญแบร์นาร์ดก็บอกว่าอย่าละโมบ เอาความรักของพระเป็นเจ้านั้นค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วก็ค่อยๆสร้างเสริมชีวิตของตนให้เข้มแข็งขึ้น ในแต่ละวันด้วยความเชื่อความวางใจและความรักในพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องเราจะได้ยินคำปรีชาญาณเสมอคำว่าปรีชาญาณเนี่ยใน ใน ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยปรีชาญาณก็พอดีปรีชาญาณก็ให้นึกถึงพระพรของพระเป็นเจ้าที่ประทานให้เราสามารถ ตัดสินใจสามารถคิดพิจารณาแล้วก็สามารถเลือกกระทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่จะนำให้ชีวิตของเรานั้นเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าและกับเพื่อนพี่น้องอย่างแท้จริง ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมาอย่างท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเทอญ